พอดีมาเห็นคนตึกเบ็ด ท่านผู้ชมเอ้ย มาเบิ่งดูนี่ คุณยายเพิ่นตึกเบ็ดนี่ อีสานบ้านเฮามันก็ต้องเฮ็ดหาอยู่หากิน นี่ ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อยายเด้อ โอ้ย เบิ่งดูนี่
เพิ่งสิมา
เพิ่งสิมาได้ละเว้าได้ หาดีฮะ หาดี โอ้ ได้การ ได้การ ตึกสะสมไปมันหักพอ ได้เอาไป
ได้มื้อละโล
หันเดหัน ป๊า มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ เบิ่งป้อมกันจะๆ เลยพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา ฝนฟ้าฝนก็มืด บรรยากาศคักมื้อนี้นะ เนาะยาย มันบ่แดด
บ่แดด
มืดมาทั้งผู้
แต่ฝนตกมันก็กินดี
อันเดหันลิบแล้ว โอ้ย ปาโถ คนบ่ตึกนี่ลุ้นกว่าฮอดคนตึกอีกได้ <laughs> เบิ่งไปเบิ่งป้อมลาวเบิ่งโอ้ นี่ป้อมสีฟ้านี่ อันเดหันตอดอีกแล้ว
มันตอดขี้
โอ้ย เป็นปลาเป้าบ่เฮ้อ
บ่ มีแต่ปลาเข็งน้อย
โอ้ ครับ
ปลาเป้า
ครับ กินดีแท้ ป้อนลงแล้วแม่นดึงโลดเนาะ ป้อมหั้นน่ะก็ดี หาดีหันลิบแล้ว เอ้า ไอ้ เฮ็ดเพิ่นละแม่ โอ้ย โพดซะ ยังเว้าอยู่ โอ้ แสดงว่าน้ำคลองนี้มีตลอดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ เอาเหยื่อหยังก่อเฮ็ดเพิ่นน่ะ
หมากแกงคูน
หมากแกงคูน กินติ เดี๋ยวนี้กินบ่กินก็ตอดอยู่เลยนี่เนาะ เดี๋ยวนี้นี่หัน บึบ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 
มันสิเป็นน้ำเป็ดบ่
มีส่วน มีส่วน ก็มันยังกินบ่จริงจัง หมากแกงคูนที่เขาเอาไปอันต้นอันนั้นนี่บ่
ดอกแกงคูนเท่านั้นแหละหมาก
โอ้ บ่เคยเห็นจักเทื่อตั้งแต่เกิด มีแต่เอาขี้กระเดือนกับอันไข่มดแดง อันนี้เป็นดอกแกงคูน ปลาแถวนี้เพิ่นละกินดอกแกง เอ็ด
มันกินเหยื่อ
อ๋อ เดหัน อ๋อ สิได้อันเหยื่อมันเบิ่งแหน่นี่ สิได้เบิ่งหนู อันนี้หลุดซ้ำ หลุดซ้ำ เอาไปผสมพี่สัง
มันบ่แล้ว
โอ้ อันแม่มัน อันที่เป็นอันนั้นนะ
ตัวหนอนมันน่ะนะ
ตัวหนอน ตัวหนอน ตัวหนอน
จ้ะ
ที่ไปเอาอยู่ในอันกกคูน ว่าง่ายๆ ไป
ที่อันหมากมันหล่นน่ะนะ
อ๋อ เฮาละไปคุเอา
แล้วไปอันไปเก็บมาแล้วมันก็
หันดี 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 หัน ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮา ป๊าโธ่ ทางบ้านผมผู้ ทางท่าแฮ่ผู้ละเอาอันไข่มดแดง
มันเฮ็ดหยังไข่มดแดง
มันไปหาซ่อนยากเนาะ อันไปหาดึง อันไปหาอันแหย่เอายาก มาลุ้นอีกจักบาทหนูท่านผู้ชม มักขนาดใดตึกเบ็ดนี่
อันนี้ก็
มันได้ลุ้น
ไปสู้มือ
ได้บ่ได้ก็ไป
ไป
มันความมัก
บ่ได้ก็ไป
มันเป็นความมัก
แต่ว่าแต่ละมื้อมันก็ได้อยู่มื้อละโลหรือว่าครึ่งโลค่ะ
ฮะ ฮะดีหันฮะดีหันตอบมุบมุบอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
มันก็ได้มีมื้อนึงได้2 กิโลปลาขาว
ฮะดีป้าบอกคุณแม่บอกพี่ลึกเนาะ ยามมันหมานยามมันหมาน ป่ากำลังสิกินพมาสวนเราคุยเดี๋ยวป่าหนีเบิดนะบ่
มันก็บ่เป็นหยังไปเล่นน้ำมันก็ยังกิน
บางคนน่ะติดประกาศเอาตีหดน้ำผู้ใด
ตีปลาดุกนี่ก็ต้องตีน้ำซะก่อนมันจึงกินมันกินแต่ว่ากินเยอะหมดละ
บ่ ยัง อันนี้หันป้าภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาไม่ไผ่ก็ไปหาตัดเอาตาม
ทำกันโคน
อันนั้นบนนี้แหละ มาลุ้นอีกจักโตนึงท่านผู้ชม มักขนาดในตึกกระดุ้งนี่ก็แวะเบิ่งได้
เออคือกันเป็นฝนตกนิดหน่อยก็ไปเลยได้หาตึกก็ได้ ฝนตกมาบ่ได้ดอกไปตลอด
โอ้ดีตอดละตอดละตอดละท่านผู้ชม
ได้บ่ได้ก็ไป
เงบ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  เบิ่งก็คือสิบ่มีปลาหักเอาทิ่มลง ตอด อันนี้ตอดละ ตอดละตอดละ
ส่วนมากก็สิเป็นปลาขาวปลาเข็งน้อย
ปลาขาวปลาเข็ง มันเป็นคลองในนี่เนาะพุ่นนะ ทางน้ำไหลพุ่นเด้ ก็ตึกมาแล้ว
จ้ะมันก็ได้
ตึกเลาะมาเรื่อยๆ
มันก็ได้ก็จ้องไปเรื่อยๆ
หันดีหันเอา ก็บ่เป็นหยังก็พอได้เบิ่งว่านี่ก็คือวิถีชีวิตของไทบ้านเฮา ว่างเว้นจากภารกิจ นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว
ก็หากินไปจังซั่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเฮือนซานเอาส่งลูก ส่งเต้าไปส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็มาหาตึกเบ็ดตึก หาอยู่หากิน ได้ก็มาบ่ได้ก็มาคือเพิ่นเว้าหั่นล่ะ
ของมัก
มันคักของมักฝนตกลิ้นน้ำลากก็เอากระดุ้ง
ปกติก็สิไปคิดอยู่หนองหานหรือว่ากระดุงก็ไปสิไปตึกอยู่แถวห้องคู่อันห้องแกบ
โอ้หนองหานไปทางใด
ไปห้องแกบแหละ
บ่ห้วยแกบห้วยแกบมันมีอัน
แถวท่าเรือ
ป้าบัวได้แถวนะฮะ
แถวท่าเรือ
หันดีหันหันดีหัน
ถ้าฝนมาแห้งก็ไปท่าเรือ
ครับ ซ้ำใกล้ๆนี่เนาะจืดมอไซค์กลับไปนี่
ไปตลอด
ยังเว้าอยู่ อันตึกอันเบ็ดหนองหานกับตึกกระดุงนี่มีแต่ไทยอันบ้านทางอื่นได้เข้ามานะ
นาโพ มีแต่แถวนาโพแล้วไปหลาย
ไทยแท้แล้วบ่อยากอันนั้นปานไหนก็มีอยู่ไทยแท้ก็ดี
นาโพเนี่ย โอ้ย ฝนตกบ่ได้
ครับ
จักสามล้อ จักรถยนต์
เออ บ่มีฮอดบ่อนป้อน
บ่มี
เออ
แถวท่าเรือ
เอาเบิ่งหนู โซมาอีกจักบาทเบิ่งหนู มัน
มันก็บ่กินละ จักมันไปทางใดแล้ว
เออ มันตื่นเสียงผมนี่แหละ
บ่ละ
เอาเบิ่งหนู เบิ่งหนู เบิ่งหนู
โตสองโตแล้วมันสิมิดเนี่ย
บ่ เอามาลุ้น มาลุ้นเบิ่งหนู มียิบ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 อีกอยู่บ่ มาลุ้น
มันบ่แดดแล้วมันบ่กิน
เออ เป้า ตึกเบ็ดนี่มักขนาดไหน ได้บ่ได้ก็มา นะ มันบ่ถืกจังหวะเพิ่น บางคนพอ โอ้ย เจ้าก็แม่นล่ะ เจ้าไปคุยบบบบบับ เพราะว่าปลามันก็หนีเบิดแล้ว เพิ่นว่า <laughs> อ้าว คุณแม่ขอบคุณมากครับ
จ้า
เออ อ้าว วิธี